สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเช้านี้อากาศดีมากๆเลยค่ะเต็มไปด้วยหมอกนะคะเดี๋ยวเช้านี้เนี่ยเราจะทำเมนูอันนี้กันนะคะทุกคน ผ่าหน่อไม้ใส่หมูสับกันนะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงตอนนี้คือน้ำฝนตาน้ำมันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องคั่วหมูให้หอมก่อนเนาะอย่างแรกก็คือนี่เลยนะคะ เรามานี่ก่อนเนาะ ใส่พริกสดกับกระเทียมก่อนค่ะ ผัดให้หอมแป๊บหนึ่งนะคะ ผัดพริกสดกระเทียมให้หอมเสร็จแล้วเราก็จะผัดหมูก่อนนะคะ ว้าวเช้านี้เนี่ยอากาศก็ดีดีค่ะ อันนี้จะเป็นหมูสับนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดหมูให้หอมแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่หน่อไม้นะคะ ไม้ลงไปเลยค่ะ อันนี้หน่อไม้ที่น้องฝนพาไปหานะคะ ผัดให้เข้ากันเนาะแล้วก็รอเวลาแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ ข้าวเช้านี้เสร็จแล้วค่ะก็จะมีผ่าหน่อไม้ร้อนๆเลยนะคะทุกคนครัวกำลังขึ้นค่ะแล้วก็จะมีอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำพริกกะปินะคะอันนี้น้ำพริกกะปิบ้านๆทำเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีสองเมนูนะคะเช้านี้มากินข้าวด้วยกันค่ะโอ้โหสีสันนี่ก็คือ น่าทานมากๆเลยนะคะผัดหน่อไม้ใส่หมูสับบ้านๆค่ะ เช้านี้มีหลายเมนูเลยนะคะก็มาทานข้าวด้วยกันค่ะก็กินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะมีผัดหน่อไม้แล้วก็มีต้มหัวปลีเอ่ยแล้วก็มีน้ำพริกกะปิจี้หน่อไม้เหมือนกันนะคะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะกับข้าวแต่ละอย่างนี้ก็คือแบบน่าทานมากๆเลยนะคะเช้านี้ ทุกคนเขาไปทำงานกันหมดแล้วเหลือแต่เราสามคนนะคะ
ดอกไม้อร่อย ไม่จะโคตร
หน่อไม้
ไม่ก็
เขาบอกว่าหน่อไม้
ไม่เสียคุกเลย
ผู้ผิดเองเขินเองอะแม่
กากิดู กากิดู
อืมมีน้ำพริกกะปิแล้วก็มีผัดหน่อไม้นะคะ
เอาไม่ยาบ้าจ้ากันเรา
หอมอร่อย
มาตัว
เอาจ้ะ
มาก
ใจบอกว่าตัวฝ่ายไปอ่ะ
อ๋อว่าเรา
ไม่ชอบนะแต่ละคนคือพูดผิดกันหมดเลยไม่รู้เป็นอะไร อันนี้จะเป็นน้ำพริกกะปินะคะ
มาจ้าบ่าว่า
นี่ อืม อือหือ น้ำพริกกะปิอะ อร่อยอ่ะลงตัวมากเลย หน่อไม้มันไม่มีความขมนะคะมันหวานมากทุกอย่างลงตัวพอดี กินด้วยกันค่ะหอมอ่ะ กับข้าวเช้านี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูผ่าหน่อไม้บ้านๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทุกคน อย่าลืมไปทำตามกินดูนะคะรับรองว่าแซ่บแซ่บแน่นอน เช้านี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย